นางวัดน้ำกับอะไรต้มปลา
ไม่ได้ลองอีหลี
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
เด็ก
เลี้ยงชิ
ไม่ใช่เป็นด้วยเหรอหนู
ๆเหรอ
ฮะ
แต่ความความรู้สึกอ่ามันไม่จะถามความรู้สึกที่อีหลาอุ้มน้องเป็นไงตอนแรก
เป็นสิ ดีใจค่ะ
ดีใจน้องน่ารักไหมคะ
อุ้ยน้องใจจอยเบาๆ
น้องใจใจชื่นใจไหมลูก
ชื่นใจค่ะ หัวเขาสวยมากนะมิเดี๋ยว
เออ หัวสวยมากเลยเหรอลูก
ก็จะเปิดรูปให้ดู
เอามาให้หมามิดูสิเอ้ยน่ารักเลย หลานยายหอย หลานยายตู่พ่อ
บ่แมนได้ตูและถวดเหรอ
ก็สิเท่าแท้
ถวดตู่
ทวดตู่ไม่หยังไม่รีบเห็นหยังลูก น้องร้องไหมคะ
น้องร้องแค่แอะเดียวค่ะก็คือแบบ
ร้องยังไง
เอ๊ะแบบนี้แล้วก็จบบ่หายเลยแล้วก็นอน
อ๋อ เอ้ยมันจะเลี้ยงไง
นอนเก่งเก่ง
ว่า
คลอดยากแต่เลี้ยงง่ายนะคะ
เอ้ ย
กงพระจงมาลิจอกวิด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 จอกจอกจอกวิกุลิกุแตมเสียงแดงอยากเป็นเจ้าของ
ท่ายังสู
นิ้วอัปปะรอก
อย่าแค่ค่อยเห็ด
เอื้อยเฮ็ดมาหมดแล้ว
เห็นมั่ง
มันบ่ดีเอื้อยก็เลยเซาเฮ็ด
นี่
บ่แมน
บัดเอื้อยก็เอามาสอนอีหลามิลินต่อฮะ
บ่แมนยาย หลามาเป็นหมอลำซื่อๆหลาก็เลยเศร้า
เออน่ะเห็นบ่
แต่ก่อนนะ แต่ก่อนนักเลงหน้าฮานเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีขอแม่ก่อนหยอกเราต้องพากันไปอาบน้ำเด้อบัดนี้ จ้าจ้ะโอ้ยเมียนะลูกฟักฟักฟักบ๊ายบาย
บ่บ่บ่เล่น
มาเถียง
กัน
มาเถียง
งานเถียงกัน
มาเถียง
มา
ชุดนี้ก็ตั้งแต่เมื่อคืน
อันนี้จุนี่ก็
ว่าจะมือเศร้าค่ะ
ก็เข้าไปโรงเรียนแหม
ขอเปลี่ยนสุดแล้วดู
อืม
แต่ว่าสุดในยังบ่เปลี่ยน
อืม
โอ้ยปิดปิดปิดยามยายสิหยอกกับบ่ให้ยายหย
อืม
เพราะโทรศัพท์บ่เล่นอยากให้ยายหยอกยายก็เลยนอนจอด
อืม อืม
มาให้ยายหยอกนี่แหม่
โอเค โอเค
ปิดปิดปิด
อืม
ฟังเด้อ ฟังเด้อ
อืม
ฟัง.